สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาดู ลวดเย็บกระดาษนะฮะลูกแม็กนะฮะ ว่าทำไมมันถึงต้องมีหลายรุ่นหลายแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ มาดูว่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อ มันใช้กันยังไง ทำไมต้องมีลูกเยอะแยะขนาดนี้ด้วยนะฮะ เอาละครับ มาดูกันนะฮะ ก็อันนี้ เริ่ม ของตัวนี้เลยฮะ อันนี้เป็นเบอร์สิบ ก็ที่ใช้กัน ใช้กันเยอะนะฮะตัวนี้เป็นเบอร์ที่ใช้กัน เยอะที่สุดก็งานทั่วไปนะฮะ ตัวนี้ก็ใช้กันตามออฟฟิศตามบ้านตามร้าน ทั่วไปนะเป็นเบอร์มาตรฐานที่ใช้กัน นะฮะ ก็จะเป็นเบอร์สิบ นะฮะ เขียนบอกไว้เบอร์สิบนะฮะ เบอร์สิบก็ใช้กับ พวกเครื่องเย็บ นะฮะ ก็เครื่องเย็บอันนี้ ที่เป็นตัวเล็กๆทั่วไปที่เราใช้กันนะครับ ก็มี มากมายหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะตัวเล็กๆนี่ มีให้เลือกใช้กันเยอะ นะครับ ส่วนมากมันจะมีโค้ดบอกเป็น ห้อยด้วยเลขสิบไว้ประมาณนี้ฮะจะได้ เข้าใจ แล้วก็ดูกันง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งตัวนี้เป็นสามสิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลวดที่ใหญ่ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะฮะก็จะเม็กกระดาษได้หนาขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เบอร์สามสิบห้าแล้วก็อ่านี่กับเบอร์สามส่วนมากนี่ สองเบอร์นี้ส่วนมากจะใช้ ใช้ด้วยกันได้นะครับ สองเบอร์นี้จะใช้ด้วยกันได้ ส่วนมากเครื่องที่ใช้เบอร์สาม ก็จะสามารถจะใส่เบอร์สามสิบห้าได้ นะครับ สองเบอร์นี้สามารถที่จะใช้ทดแทนกันได้นะครับ แต่ข้อแตกต่างมันก็คือว่าตัวนี้ เบอร์สามสิบห้าตัวตัว ตัวลวดมันจะใหญ่กว่านะครับ ตัวลวดนะฮะ ตัวลวดมันจะใหญ่กว่า เบอร์สามสิบห้าตัวลวดมันจะ มันจะเล็กนิดนึงครับ นะฮะ ตัวตัวเส้นลวดเนี่ยเบอร์สามห้ามันจะใหญ่ เบอร์ โทษทีเบอร์สามเบอร์สามจะใหญ่กว่านะฮะเบอร์สามห้าจะ เส้นลวดมันจะเล็กกว่า นะครับ ดังนั้นก็เบอร์เบอร์เบอร์สามจึงมีความแข็งแรงมากกว่าเบอร์ สามห้า นะครับ แต่ก็สองเบอร์นี้สามารถใช้ทดแทนด้วยกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาใช้แทนกันได้สองเบอร์นี้นะครับ และคราวนี้อีกเบอร์หนึ่ง นะ มาดูกันเบอร์แปดอ่า เอ็ม แปด อันนี้นะฮะ เอ็ม แปด ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวลวดมันจะมีลักษณะเป็นโค้ง นะฮะ ให้ดูนิดหนึ่ง นะครับ ตัวลวดมันจะโค้งอ่านะครับ มันจะโค้งโค้งนี่นะฮะเห็นไหม ตรงสันมันจะโค้งโก่งขึ้นมานะครับ นะฮะ นี่ก็ของเบอร์แปด เบอร์แปดนี้ก็ต้องใช้กับเครื่องเครื่องเย็บ เครื่องเย็บที่เป็นใช้ลวดเบอร์แปดนะฮะ มันจะเขียนบอกไว้ ส่วนมากที่กล่อง เครื่องเย็บกระดาษจะเขียน เบอร์ของลวดบอกไว้อยู่แล้วนะฮะ ถ้าเราสังเกตดีๆนะฮะ เบอร์แปดเนี่ยมันจะโค้งโค้งอย่างนี้ฮะ โค้ดที่ลงท้ายกับ เครื่องเย็บมันก็จะมีเหมือนเลขแปดห้อยไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเครื่องเย็บ นะครับ ที่ใส่ลวดเบอร์แปดนะครับ กับเครื่องเย็บที่ใส่ลวดเบอร์สามหรือสามห้าเนี่ยมันจะ ลักษณะหน้าตามันจะใกล้เคียงกันมากนะครับ คือบางทีดู ภายนอกแทบไม่รู้กันเลยว่าใช้ลวดเบอร์อะไรนะฮะ ก็เลยต้องดูที่ตัวมัน นะครับ ส่วนมากที่ตัว ตัวเครื่องเย็บมันก็จะบอก ไว้อยู่แล้วว่าจะใช้ลวดเบอร์อะไรนะครับ เหมือนนี้จะเขียนบอกไว้เนี่ย เอ็ม แปด นะครับ ส่วนอันนี้ จะเขียนบอกไว้นะฮะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ทับหกกับยี่สิบหกทับหกอ่า ยี่สิบสี่ทับหก ยี่สิบหกทับหกมันก็คือ อันนี้นี่เองนะฮะ เบอร์สามกับสามห้า นะฮะ มันจะเขียนเบอร์ ของลวดเอาไว้ แต่ตอนเรียกซื้อของซื้อสินค้าเนี่ยเบอร์สามกับเบอร์สามห้าสะดวก นะครับ เห็นไหมสองเบอร์นี้เบอร์แปดกับเบอร์สามหรือสามห้านี้ ตัวเครื่องเย็บแทบไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ มันจะผิดกันเลยกับเครื่องเย็บเบอร์สิบนะฮะตัวมันจะเล็กนะครับ สังเกตง่าย นะฮะ แล้วคราวนี้จะมีลวด อ่าแล้ว ที่เหลือก็จะเป็นพวกลวด งานที่เป็นงานพิเศษหน่อยหนึ่งนะฮะ จะไม่ได้ใช้งานทั่วไปพวกนี้ ก็เริ่มที่ตัวนี้เป็นลวดของเครื่องยิงบอร์ด นะฮะ เครื่องยิงบอร์ด ของยี่ห้อแม็กตัวนี้ครับ ตัวนี้ นะครับ ลวดยิงบอร์ดอ่ามันก็จะมีอยู่สองเบอร์นะครับ อ่า อันนี้จะเป็น สิบมิลนะฮะ ที สาม สิบมิล นะครับ กับอันนี้ จะเป็น ที สาม สิบสามมิลนะตัวนี้ก็จะลวดจะยาวกว่าเป็นสิบสามมิลนะครับ ซึ่งก็ใช้สำหรับเครื่องยิงบอร์ด นะครับ ของยี่ห้อ แม็ก หรือว่ายี่ห้ออื่นทั่วไปที่รองรับลูก ที สาม พวกนี้ได้ แต่ก็มีนะครับเครื่องยิงบางรุ่นที่ใช้ลวด ต่างไปจากนี้นะก็ต้องต้องดู ต้องดูที่ตัวเครื่องยิงนะครับอีกทีหนึ่งว่าใช้ลวดเบอร์อะไร นะครับ ไอ้พวกนี้ของ Rapid พวกนี้จะเป็น พิเศษขึ้นมาหน่อยเป็นงานเฉพาะนะฮะ มันจะใส่กับ พวกเครื่องเย็บที่กล่าวมาทั้งหมดไม่ได้นะฮะพวกนี้ต้องใช้ เป็นเป็นเป็นเครื่อง เป็นเครื่องเฉพาะอีกเหมือนกันนะฮะมันก็มีอยู่หลายเบอร์พวกนี้นะฮะ แต่อันนี้เป็นงานเฉพาะอ่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานทั่วไปนะฮะแต่ ลวดมีงานเป็นความทนทานแข็งแรงนะครับ ลวดยี่ห้อของ Rapid เป็น เหมือนใช้ยิงบอร์ดยิงไม้อะไรพวกนี้นะครับ ฮะ นะครับ ซึ่งก็ ลวด เย็บกระดาษ ที่ใช้กันทั่วๆไปนะฮะ ที่พอจะเห็นได้ในท้องตลาดนะครับก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มี ลวดอีกแบบหนึ่งอันนี้นะครับ ให้ดู อันนี้เบอร์ ยี่สิบสาม ทับสิบห้า จริงลวด ยี่ห้อนี้แบบนี้นะครับมันจะใช้งานสำหรับเครื่องตั้งโต๊ะเครื่องใหญ่ๆนะครับ ตามร้านถ่ายเอกสารตามออฟฟิศหรือว่าที่ใช้ เครื่องเย็บตัวใหญ่นะครับ ใช้กับลวดเบอร์นี้ได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องเย็บด้วยนะครับว่า แต่ละรุ่นมันจะใช้ลวด ได้เบอร์ไม่เท่ากันอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูว่า มันจะใช้ลวดต่างกันนะครับ อ่านี่ มันจะบอกไว้ ไซส์เบอร์ขนาดของลวดนะครับ อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่ ยี่สิบสามทับหก ถึง ยี่สิบสามทับสิบ นะฮะ ซึ่งก็จะเป็นลวดเย็บตระกูลนี้ตระกูลอ่าตระกูลนี้เลยนะฮะ แต่นี่เป็น ยี่สิบสามทับสิบห้า มันก็จะยาวกว่าหน่อย นะครับ ไอ้ตัวนี้มาเป็น ยี่สิบสามทับหก กับ ยี่สิบสามทับสิบ อ่าตัวนี้พอดีหาลวดเย็บไม่ได้ตัวนี้นะฮะ ก็เลยให้มาดูกันแต่ว่าหน้าตามันก็เหมือนกันแต่ว่าเพียงแค่ขนาดความยาวลวดมันไม่เท่ากันฮะ อ่าตรงนี้ก็จะใช้กับเครื่องเย็บ ตั้งโต๊ะ แต่ว่าเป็นตัวไซส์เล็กนิดนึงนะฮะ ไซส์เล็ก นะครับ ซึ่งที่ตัวมันก็จะบอก รายละเอียดไว้นะฮะว่าใช้ ลวดเบอร์อะไรนะครับ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวที่เป็นรุ่นใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ รุ่นใหญ่นี้ก็สามารถใช้ลวด เบอร์ใหญ่ขึ้น รองรับงานได้หนักขึ้น นะครับ นี่ ก็จะเป็นอันนี้เลย ตัวใหญ่นะฮะ นี่ตัวใหญ่ตั้งโต๊ะ นะครับ ซึ่งตัวนี้มันก็จะบอก อ่าเดี๋ยวนะรายละเอียดเบอร์ ของลวดที่ใช้ได้นะฮะมันก็จะบอกไว้อยู่ นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เยอะเลยตั้งแต่ ยี่สิบสามทับหก ถึง ยี่สิบสามทับยี่สิบห้า นะครับ ก็สำหรับงานหนักงานเข้าเล่ม หนาๆสบายตัวนี้นะครับ โอเค ก็ลวดที่ใช้งานทั่วไป ที่เห็นได้ก็ได้มีประมาณนี้นะครับ นอกเหนืออื่นนี้ก็จะเป็นพวกงานเฉพาะด้านซะเยอะแหละ แต่ที่พบเห็นได้ทั่วไป ก็จะมีเบอร์นี่นะครับ เบอร์สิบเบอร์สาม ห้าเบอร์สามแล้วก็เบอร์แปดอ่านะครับสี่รุ่นนี้ ที่ใช้กันเยอะสุด ตามร้านทั่วไปหาได้นะฮะ โอเคสำหรับการเลือกใช้ลูก ลวดเย็บกระดาษเครื่องเย็บอ่า ก็เอามาแนะนำให้ดูกัน เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ